เมื่อร้านต้องการให้พนักงานบริการลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการและตอบกลับข้อความของร้าน ควรดำเนินการใน Duo ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 คลิกที่ตั้งค่าบริการแล้วเลือกการจัดการบริการลูกค้า ขั้นตอนที่ 2 ในหน้าการจัดการพนักงานให้คลิกเพิ่มบัญชีทางด้านขวา จากนั้นกรอกอีเมลเช่น tina123@gmail.com กรอกชื่อ Tina ตั้งรหัสผ่าน tina1234 และเลือกสิทธิการเข้าถึงร้านค้าที่ต้องการมอบหมายให้กับพนักงานบริการลูกค้านั้น สามารถเลือกได้มากกว่า 1 ร้าน พร้อมกำหนดบทบาท และสิทธิการใช้งานของพนักงานบริการลูกค้าได้ตามต้องการ ขั้นตอนที่ 3 ไปที่หน้าการจัดการโร เราสามารถสร้างโรใหม่เองได้ เช่น สร้างโรชื่อ CSTH แล้วกดบันทึกสามารถเพิ่ม หรือลบพนักงานบริการลูกค้า ให้กับบทบาทนี้ได้ตามต้องการพร้อมตั้งค่าสิทธิการใช้งานต่างๆ ตามโร หากเลือกเปิดใช้งานทุกฟังก์ชันบัญชีย่อยจะมีสิทธิ์ใช้งานเหมือนกับบัญชีหลัก หรือจะกำหนดสิทธิ์ต่างกันไปตามโรก็ได้หลังจากคลิกบันทึกการตั้งค่าจะมีผลทันที สุดท้ายส่งอีเมล และรหัสผ่านของบัญชีย่อยให้กับพนักงานบริการลูกค้าที่ต้องการเข้าสู่ระบบ เพียงเท่านี้ก็สามารถให้หลายบัญชีเข้าสู่ระบบพร้อมกันและตอบกลับข้อความของร้านได้แล้ว